เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดี
วันนี้แต่งตัวงี้ไปไหนกันฮะ
เราจะไปกิน
แต่งตัวงี้คือ
เราจะไปกินเลี้ยงบริษัทของเรา
เรามีบริษัทแล้วเหรอ
ยัง
เราไม่มีบริษัทอยู่
<laughs> จะไปกินเลี้ยงด้วยตังตังหยอดปุกเอา
ตั้งอยู่กระปุก แต่ระดับมิชลินนะฮะ
อืม <laughs>
ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ชื่อร้าน Chim by Wisdom มิชลินหนึ่งมิชลินสตาร์หนึ่งดาว
โอ้ มิชลินหนึ่งดาวในเมืองไทยนี้ไม่ธรรมดานะ
เราก็แคะปุกไป
ได้มากี่บาท
อืมไม่รู้อะใส่ถุงมาเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs>
ฮัลโหล
ฮัลโหล ระหว่างรอคนอื่นนะคนอื่นรถไฟเสียกว่าจะมา
ตอนนี้เราเรานัดกี่โมงนะวันนี้
นัดสี่โมง
วันนี้เรานัดสี่โมงใช่ไหม แล้วตอนนี้คนที่นัดสี่โมงอยู่ไหน
อยู่หมอชิด
เรารออยู่ที่ไหน
แล้วเราอยู่เอ็มพอเทีย
พร้อมพงษ์
อืม
ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงกว่าจะถึง
เศร้าเลย
ไอคนนัดบอกว่าห้ามสายนะ
มันสายเองอะ
จำไว้นะโอม
Yeah, we're going all night, babe. Uh, yes.
มาแล้วนะฮะ คนที่นัดเราสี่โมง
<laughs>
นัดไว้ก่อนไงกลัว
ตัวสาย
กลัว
ถึงแล้วร้าน Chim by Siam Wisdom ที่บอกว่าได้มิชลินสตาร์หนึ่งดาวนะคะ
โอ้ยเจ๋งเลย
เดี๋ยวให้ดูหน้าร้าน
อยู่
อืม ก็จะเป็นแบบบ้านทรงไทย
ดีไหมตรงเนี้ย
คนคนที่นัดเราสี่โมงแล้วมาสี่โมงครึ่ง
ครับ อืมงั้นเอาเอาเอาหกหม้อแล้วกัน
อะไรหรอ อะไรของหม้อ
ข้าวหอมมะลิไงจะได้สั่งข้าวมากิน
หม้อหม้อขนาดไหน
หม้อได้คนเดียวไง
อ๋อ
ก็ต้องหกหม้อไง
ตกใจ
อืม
โอเคครับสั่งเลยครับ
อันนี้เขาให้กับแก้มมากินดีกว่า
หยิบดิ
กินให้ดูหน่อย
กินให้ดูหน่อยมันไม่ใช่
แต่กล้องของเรา เรามาถึงร้านประมาณห้าโมง ตอนนี้ก็คือเรา
อ่าเราอย่างน้อยเราก็มาทันเวลานะ
เออ ใช่ เราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างรออาหารแล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปไปทั่ว
ใช่ ออเดิร์ฟเมนูแรกของเรามาแล้ว
ใช่
นี่จะเป็นเมี่ยงคำ
อืม
เมี่ยงคำค่ะ
เราทานต้องทานน้ำพริกก่อนแล้วก็เมี่ยง
อ๋อดีมากเลยที่บอก
ก็คือต้องทานอันนี้ก่อนแล้วค่อยเป็นอันนี้
ทานนี้ก่อนใช่ค่ะอันนี้
ว้าว อันนี้เหมือนข้างล่างเป็นแตงกวา
ใช่ค่ะแตงกวาค่ะ
ข้างบนเป็นน้ำ ก็น้ำพริกรสชาติดี
ไม่เผ็ดมาก
ไป
อืม
อืม คำเหรอ กล่องใหญ่มากมีสองคำนะฮะ
ก็มีการเดินเดี่ยวโชว์ทุกวันเลย
fine dining อันนี้เป็น appetizer ชิม เอามือเลยนะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไงคะ
เช้านี่คือ เป็นไง แล้วก็ หยิบได้เลยครับ
เหมือนทองม้วนทอด
กินเลย
แก
ทองม้วนทอด
เหมือนแป้งทอด
ทองทอดมันกว้างไป
เป็นแป้งลายดอกไม้ทอด
ขอบคุณมาก
ที่มีงาอยู่ข้างใน
ขอบคุณ
<laughs>
ไก่ส้มกูดเป็น
ไก่ส้มกูด
เป็น starter เลย
starter
เออ อธิบายไม่ถูก ใช่ไหม
อืม
มันจะไม่เหมือนร้านแบบอื่น
ไก่นุ่ม
ระดับมิชลินทุกร้านคือ
ไก่นุ่มแล้วก็
คือถ้าไม่ fine dining ไม่ได้ของเราก็เป็น fine dining
กลิ่น กลิ่นมันเยอะมันมีกลิ่นในคำนั้นเยอะมากอ่ะอืม
กลิ่นเครื่องเทศเนาะ
ได้กลิ่นของ
รสชาติเข้มเจ้
ใช่
มะกรูด
มจนมาก
คือมันคล้าย
อืม
รสชาติจะออกเผ็ดนิดนึงแต่ว่ากลิ่น
อ๋อมาจากข้างไหนเหรอ
ๆใช่ใช่
มะกรูดหอมมากย่อย
กินเผ็ดแต่บิว
อันนี้คือหมี่กรอบส้มซ่า
มีกรอบ
มีกรอบส้มซ่า
ทุกคนพร้อม
ลุย
ท่านซี อี โอเปิดก่อนเลยค่ะ
เอาไปก่อนแล้ว
เพิ่มไปก่อนเลย
ทีโอ ที ที โอ
รีวิวซิโอม
อืมใช่อร่อยมาก
เป็นไงเป็นไง
รสชาติเป็นไงออธิบายหน่อย
อร่อยมากเลย
<laughs>
อืมแต่กลิ่นหอมมาก ขอบคุณครับ
The The Next Iron Chef
อืม
เปรี้ยว นึกถึงรายการ The Next Iron Chef
มีการมีกลิ่นส้มแล้วก็
ไปดูนะ
มันมีอะไรไม่รู้เหมือนไก่นะไก่หรือปลาไม่รู้หนึบหนึบอร่อยดี
ไม่เปิดฟังที่มกรา ใช่เหรอใช่มันมีสะท้อนเลยแบบเนี้ย
เนื้อเหรอเนื้ออะไรอย่าง ไหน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 
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม กลิ่นกลิ่นเปลือกส้มตอนหลังอ่ะ
เป็นหมอที่ทำธุรกิจลำบาก เปิดหนึ่งอยู่ดีก็เปิดโรงพยาบาลเล็กๆอืมก็ค่อยขยาย
ว่าไง ว่า
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีเราหั่นจานหลักอยู่
เขามีถ้วยเตรียมรอไว้แล้วตรงนู้น คือทุกอย่างจะใช้จานใหญ่ๆ แต่คำเล็ก
แต่เขามีรับที่รับมีดส่วนตัวด้วยนะเห็นไหม
ๆไหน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 รับให้ดูดิ
นี่วิธีรับมีด
จริงเหรออย่างเงี้ยเหรอ จริงเหรอ
ไม่ใช่
<sighs>
ใช่
มิชลิน
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า
โอ้ โห
กลิ่นนี่คือคุ้งมาเลยอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ เดี๋ยวส่งรูปให้ด้วยนะ
เราชอบเก็บเป็น story มากกว่า
คือแค่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ วิดีโอไว้ ของหมิวก็ถ่าย story ใช่เราเราไม่ชอบถ่ายมันก็มีหมิวกับบอส
นี่ข้าวน่ารักมากเลย
ข้าว
อุ้ยสวยอ่ะ
ข้าวเป็นหม้อ
กินข้าวข้าวเลยเด้อ
ตอนแรกเขาบอกข้าวเป็นหม้อนี่คิดว่าแบบหม้อใหญ่
นี่ไงหม้อ
เออ อืมหอมมากอะข้าว
ๆข้าว ข้าวร้อนร้อนร้อน
โอ้ข้าวหอมมะลิแบบจริงจังเลย
ร้อนร้อนมากร้อนมาก
ข้าวถึงต้องใส่หม้อ กะเพรา กะเพรา
อ๋อ เดี๋ยวนะคะถามคนสั่งก่อนเรามาร้านมิชลินทำไมเราสั่งกะเพราคะ
เขาเป็นเมนูเด็ดเลยอันเนี้ย
อ๋อ
เป็นเป็นเมนูท่าไม่ตายเขา
โอเค
ต่อต่อให้ไม่ใช่เมนูเด็ดก็จะสั่ง
ใช่แต่เป็นเมนูท่าไม่ตายเขา
คนบ้ากินกะเพรา
หอมจริง ชอบชอบชอบ
ดีช่วยโอ้เป็นท่าไม่ตายตอนแรกว่าเป็นน้ำอ่ะไม่มีน้ำ จะได้คนละตัวพอดี
อืม กลิ่นหอมเนื้อ เนื้อหอม
ไม่เคยกินกะเพราหอมขนาดนี้ว่ะ
อ๋อนี่ชูชีกุ้งกุ้งตัวใหญ่มาก เราจะเอามันลงมาจากไอ้นี่ยังไง อืมได้ละ
ต้มยำ
อืม
อยู่ลองเนื้อยัง
เทียบกับช้อนเทียบกับช้อน
ลองไปแล้ว
กุ้งใหญ่มาก
อร่อย
อืม
ไอ้ดึกนี่คือตีตีนะตีสอง
เกลี้ยงไหม
ทำไมชอบมาทำอะไรตอนดึก
เป็นไง อร่อยไหม
เอาคือผมว่านอนตี
ๆใช่ไหม
ก็อร่อยดี
สองทุกวัน
ชอบเมนูไหนวันนี้
แกงเนื้อฮังเลน่องลาย
ตามเลยถ้าดึก
แล้วก็
ใช่
กะเพราเนื้อ
ส่วนเขาชอบชอบกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆ ก็เนื้อฮังเล อร่อยมาก
พี่บอสรีวิวหน่อยนะ
เดี๋ยวแล้วเราของหวานอีกหนึ่งอย่าง
พี่บอสรีวิว
มันชื่ออะไรนะ
เป็นคนเขาเป็นคนเยอะคิดมาก
บัวลอยอะไรสักอย่างมะพร้าว
จำไม่ได้อ่ะ
ได้ได้ ที่ดีที่สุดแล้วก็เอามาเคี่ยวให้หอม นะครับ แล้วก็ไส้ที่สอง หน้ากระเฉดคือมะพร้าวนะครับกะทิเนี่ยผมจะให้ความหวานกะทิน้อยลง
อืม
เพื่อที่จะไปตัดขนม จะได้รสความหวานพอดีเป๊ะกับตัวน้ำกะทิเลยครับ
อืมื
อ ม
เราเรียกขนมโคน้ำกะทิ
เจ๋งอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มันชื่อขนมโคน้ำกะทิ
นี่หอมมากมีกลิ่นมากลิ่นมีกลิ่น
มี
กิน
มะพร้าวจริง
บัวลอยด้วย
แล้วเหรอ
เป็นไงบ้างเล่าสิ
อ๋อข้างใต้จะมีแบบเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ด้วยนะ
อืม เป็นบัวลอย
มีเม็ดบัวลอย
อืมเดี๋ยวชอบลองชิมนี้ก่อน
หนักสุดเลย
อ๋อเขามี cooking class ด้วย
อืม
อืม
ก็เจ๋งเลย
อร่อย อ่ะลองลูกขาวก่อน
ลูกข่าวชอบชอบ
ลูกขาวดีเลย
กินกินแล้วเป็นไง
ลูกขาวเป็น
มันมีถั่วหอมมาก
ใช่
ไส้ถั่วคาราเมล
อืม ชิม
คือหนึ่งถ้วยมีหลายรสมากอ่ะ
อืม
แต่ได้ไม่ได้ทันเห็นครูอบเลยเมื่อกี้ผมน่าจะยืนตรงฝั่งนึงคุยเลย
อื ม
อ่า
ไปยืนหลังที่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแปะนี่
ที่ที่บังโลโก้ว่า
แปะ
น้ำตาลโตนด
อืมอันนี้หวานเจี๊ยบเลยสีม่วง
สีม่วงหวาน
หวานมาก
เป็นปกติของ fine dining เลยว่าเขาต้อง
อืมอันนี้ลูกสีม่วง
ที่ใส่ครูโป๊ะยืน
ตัดครึ่งลูกกิน
ปกติไม่ชอบกินขนมนะวันนี้หลายรสเหลือเกิน
รสชาติได้ไหม
อืม มะพร้าวคั่วน้ำตาล
อืม
อร่อย มันข้างในมันหวานก็จริงแต่ว่ามันตัดกับความเค็มของกะทิข้างนอก
อร่อยมากเลย
อืมฟิน
ลูกขาวอร่อยจริง เราไม่กินลูกขาวอร่อย
กินที่เดียว เดี๋ยวผมขอแชร์
อร่อย
story แป๊บนึง
ขนมหวานอร่อยมาก
ไม่พอดีตอนเวิร์คเขาให้ของ
มีมันมีสองลูกชอบลูกไหน
ลิงอินมาลิงอิน
ลูกขาวหรือ
ชอบลูก
เลิร์นนิ่ง
ลูกม่วง
ชอบลูกขาวเพราะลูกขาวมีกลิ่นของ
ก็เลยมานั่งเลย ดีเหมือนกันนะของลิงอินอ่ะ
ถั่ว
อืม
กลิ่นถั่วฟุ้งเลยส่วนลูกม่วงมันเป็นน้ำตาลโตนดมั้งมันก็เลยหวานหวานแต่ว่าต้องกินกับกะทิราดเข้าไปถึงจะเข้ากัน
อืม
แต่โดยรวมก็อร่อย
คือลูกขาวมันจะออกแนวว่า
ทำไมรสมันลงตัวขนาดนี้วะอืม
มันจะเป็นเหมือน คือรสชาติมันเหมือนถั่วตัดที่มันเหลวๆหน่อย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมก็มันๆกินกับกะทิ
อืม
อร่อยมาก
กะทิเขาไม่เค็มจนเกินไปนะกะทิเขาแบบกลมกล่อม
ใช่ไม่ปกติอย่างเงี้ยกะทิเขาจะทำหวานด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยคือเขาไม่ไม่เหมือนไม่ใส่น้ำตาลไม่รู้ใส่หรือเปล่านะแต่เหมือนไม่ใส่
อืม อืม แต่อร่อยมากคือแบบว่ากินหวานๆแล้วตัดกับบัวลอยที่อยู่ข้างในเป็นลูกเล็กๆก็อร่อยมาก
อืม อืม
อืมปกติไม่ค่อยกินของหวานนี่เห็นหมดจานเลย
อืมใช่ อยากได้อีกอ่ะ อยากกินอีกอ่ะ
อ้วน
แล้วไง
พอ
จะกิน
กินไหม
พอ
อ้วนเหรอ
พอพอแล้ว กินของปากของคอ ให้เจอกันอีกแล้ว
ไงวันนี้อาหารอะไรไหม
ก็อะไรดีก็กินเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว
อืม
ฝากเคลียร์บิลได้
กี่โมงแล้วอ่ะตอนนี้
ตอนนี้เหรอ